เห็นไหมทุกคน อยู่ตรง นู้นนี่ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ซูมเข้าไปซูมเข้าไป ทุกคนเรามาถึงกันแล้วนะคะณขณะเวลานี้นะยังไม่มีใครมานะคะเราก็มาเป็นคิวหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวมาให้ดูว่าร้านเปิดกี่โมงนะ นี่นะคะ ร้านเปิด 6:30 นะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องรอกันไปอีกอย่างยาวนานนะแต่ว่าวันนี้ก็อาภัพตรงที่ เขาเก็บเก้าอี้ไปหมดเลยนะคะก็หน้าร้านปกติก็ยังลากเก้าอี้มานั่งได้นะตอนนี้ก็คือไม่มีเก้าอี้นั่งนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่มีใครมานะคะมีเรามาเป็นคิวแรกนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า สถานการณ์จะเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะก็จะเอาบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ ว่า บรรยากาศการมารอซื้อแก้วน้องหนามนะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตื่นเต้น นี่นะทุกคนพามาดูน้องแก้วก่อนนะคะ น้องแก้วเรียงอยู่ตรงนั้นเห็นไหม นี่ น้องรุ้งกับน้องดำแมทนะคะนี่ วืบวืบวืบนะคะเรียงเด่นเป็นสง่านะคะ โทรสอบถามมาแล้วนะคะว่าสาขานี้เข้ากี่ใบนะคะ ก็ นี่เลย เดี๋ยวไว้เรารอ มืดซะงั้น เดี๋ยวเรารอมา เจอตอน 6:30 นะคะถ้าเกิดว่าสถานการณ์ไม่ชุลมุนมากก็จะแบบถ่ายสดๆแบบตอนเข้าไปเลยนะทุกคน ให้ดูการนั่งรอนะคะอันนี้ขุดคุยเอา ถุงที่เป็นพลาสติกนะคะในรถมาได้เดี๋ยวจะเอาเนี้ยปูรองนั่งนะคะ แล้วเราก็จะนั่งไปบนนี้ระหว่างรอ กันนะคะ นี่นะเราก็นั่งบนนี้นะ ที่เราเอามาปูนะทุกคน นี่นะคะ ก็นั่งตรงนี้ก่อนนะคือ ไม่รู้ว่าเขาแบบเก็บโต๊ะเก้าอี้ไปแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าไม่มีเก้าอี้นั่งก็เลยไม่ได้เตรียมเก้าอี้มานะไม่งั้นจะได้แบบเตรียมเก้าอี้มาจากบ้านนะคะทุกคนแต่ก็ยังเดชะบุญนะคะยังมีแบบ ถุงที่ไว้ใส่ของเนี่ยคืออยู่ในรถนะคะก็ยังสามารถเอามาปูนั่งได้กันนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเรารอต่อไปนะว่า คนอื่นๆจะมากันกี่โมงนะคะ แล้วก็ ตื่นเต้นว่า พอทุกๆครั้งที่มารอบางทีก็จะได้เพื่อนใหม่ได้คนรู้จักใหม่ๆนะคะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งดราม่านะว่าไม่ใส่หน้ากากเพราะว่าตอนนี้มาคือยังไม่มีใครมานะ นั่งอยู่แต่เตรียมหน้ากากมาแล้วอยู่ในรถนะคะทุกคนก็เดี๋ยว อันนี้คือเราลงมาถ่ายคลิปเราลงจากรถมาถ่ายคลิปก่อนเมื่อยังไม่มีใครมานะแต่เดี๋ยวเราก็จะใส่หน้ากากนะคะทุกคน ไม่ต้องห่วงนะคะ อัปเดตนะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 นะคะก็ พนักงานมาแล้วนะทุกคน ร้านเปิดไฟสว่างไสวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา รอนะคะ 6:30 เนาะเขาเปิด ก็เดี๋ยวตอนนี้คือเรารอในรถนะทุกคน ก็ดีนะคะเพราะว่าโควิดด้วยเนาะเราไม่ต้องไปรอแบบตรงนู้นนะคะก็มีเพื่อนมารออีกคนนึงนะคะตอนนี้คือมี2คิวนะคะแล้วก็รออยู่ที่จุดๆนี้นะคะ แล้วเดี๋ยว สักประมาณ6 โมงอาจจะลงไปยืนรอหน้าร้านนะคะเพราะคิดว่า6 โมงเดี๋ยวคนน่าจะเริ่มมากันละ ตอนนี้ฟ้าสว่างแล้วนะคะทุกคนเป็นเวลาประมาณ6 โมงนะคะ นี่จะได้เห็นน้องกันชัดๆนะคะนี่เลย2 สีนะคะแต่ร้านเปิด6:30นะคะเดี๋ยวเราต้องรอกันก่อนนะคะ รอแม่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูกเดี๋ยวแม่เข้าไปรับ มาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคน ขอบคุณค่ะ ทุกคนเราได้แก้วมาแล้วนะคะนี่เลย ตรงนี้นะคะ ให้ดู2 ใบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา จะกลับไปรีวิวเปรียบเทียบให้ดูที่บ้านกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้ถือซะว่าพามา ดูนะคะบรรยากาศว่าเวลามารอนะ ต่อคิวซื้อเป็นยังไงนะแต่วันนี้ถือว่าโชคดี2อย่างก็คือคนมารอไม่เยอะแล้วก็แก้วเข้าสาขาเนี้ยเยอะนะคะก็คือถือว่าโชคดีไปนะคะก็ไม่มีการลบราค่าฟันแย่งชิงเหมือนที่ไปเจอสาขาอื่นนะ ก็คือได้มา1ให้ดูนี่สีดำเดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบให้ดูว่าเป็นเฉดเดียวกับที่มีอยู่แล้วหรือเปล่า ส่วนอันที่เป็นลุงเนี่ยก็คือไม่แน่ใจว่า เหมือนอันที่เคยมีหรือเปล่านะทุกคน นี่โทษทีลืมเอาขาตั้งกล้องมานะ ลุงอันนี้ก็รู้สึกว่าสวยนะแต่โลโก้สีขาวก็น่าจะเหมือนอันนั้นแต่อันที่ชัดเลยว่าไม่เหมือนก็คือหลอดนะ โอเคทุกคนถึงบ้านแล้วนะคะเตรียมตัวจะนอนนะคะแต่เดี๋ยวมาให้ดูแก้วกันชัดๆอีกทีนึงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะสรุปวันนี้ให้ฟังนะว่า เป็นอะไรยังไงบ้างนะคะอันนี้แก้วน้องรุ้ง นี่ ก็คือเมื่อกี้ก่อนขึ้นมาก็ไปเทียบกับตัวรุ้งก่อนแล้วนะ สีเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แบบว่าเทียบละเอียดนะเพราะว่าง่วงแบบจะรีบขึ้นมานอน ก็คือ สีเหมือนกันนะคะต่างกันที่หลอดที่เกลียวกับไม่เกลียวนะแต่เดี๋ยวขอไปแบบ ตื่นมาแล้วไปเพ่งพิจดูดีๆก่อนว่ามีอะไรที่แตกต่างกันไหมเพราะเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้จะทำคลิป รีวิวว่า น้องรุ้งกับน้องดำแมทเนี่ยคือเหมือนหรือแตกต่างกันอะไรยังไงนะ แต่เท่าที่ดูเบื้องต้นเหมือนกันเลย อันเนี้ยแตกต่างแค่หลอดเนาะ แต่ก็ยังสบายใจให้เรารู้สึกว่ามีอะไรแตกต่างนะอันนี้หนึ่งนะคะน้องรุ้งนะคะได้มาแล้วเนาะ ถ่ายให้ดูแบบจริงๆจังๆเลย จะได้แบบว่าเห็นชัดๆนะน้องรุ้งนะคะ ด้วยสีก็ถือว่าไม่ผิดโผเนาะจากคลิปที่แล้วที่ทำไปว่าเปิดโผเป็นคลิปสีนี้แต่แค่หลอดไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง ตอนที่รูปมันออกมาแล้วรู้ว่าหลอดไม่เหมือนกันรู้สึกแบบเฮ้ย ฉันทำคลิปนั้นไปทุกคนจะคิดว่าได้หลอดเกลียวหรือเปล่าแต่คิดว่าทุกคนไม่น่าด่าเราเนาะ เพราะว่ามันนิดเดียวเอง อันนี้ดำแมทนะคะดำแมทก็สวยอยู่ ใช้คำว่าสวยอยู่ไม่ได้ <laughs> มันจะแปลความหมายผิดสวยน่ารักมากนะคะสำหรับผู้ชายใช้ก็ดำดุอยู่นะนี่ นี่ เก๋กูดเก๋กูดนะจ๊ะ อันนี้นะก็ดำแมทเมื่อกี้ลองเทียบแบบลวกๆกับของอเมริการู้สึกว่าคล้ายกัน แต่ คือไม่แน่ใจตาแต่เดี๋ยวขอไปเปรียบเทียบดูดีๆอีกทีนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะอัดเป็นคลิปหน้านะ นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ อ่ะชูแก้วไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะคะที่พาทุกคนไปชมบรรยากาศการนั่งรอนะคะก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากถือว่าโอเคคือไม่ได้ไปนั่งรอหน้าร้านจริงๆอ่ะอยากถ่ายบรรยากาศให้ดูแบบตอนไปนั่งรอแบบหน้าร้านอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยความที่เขาเก็บเก้าอี้ไปหมดใช่ไหมแล้วเราไปปูอีพลาสติกนั้นนั่งอยู่อะแต่ว่านั่งแล้วมันยังไม่มีใครมาก็เลยไปนั่งรอในรถ นะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ นั่งรอในรถแล้วสักประมาณ ตี 4ก็จะมีคนใหม่คิวนึงนะคะแล้วก็มานั่งรอเราก็เลยลงไปคุยกับเขาว่าแบบ เรานั่งรอในรถกันไหมก็คือต้องเคลียร์กันเนาะว่าเอ้ยเรานั่งรอในรถกันไหมเพราะว่าเคยเจอว่าบางคนอ่ะนั่งรอในรถก็คิดว่าตัวเองเป็นคิวหนึ่งแต่คนที่ไปยืนที่ประตูก็คิดว่าตัวเองเป็นคิวหนึ่งก็มีปัญหากันนะคะแต่เราอะเคลียร์กันแล้วสุดท้ายก็คือมีเราสองคนจนถึงร้านเปิดเลยนะคะร้านเปิด 6:30 นนะก็มีเราสองคนจนถึงร้านเปิดเลยก็ไม่มีใครมาเลยจนร้านจะเปิดอ่ะ 6:30 นมีมาอีกคนนึงนะคะก็สรุปที่นี่ก็มี3คนนะคะมา ซึ่งรอบนี้นะจะบอกว่าเป็นอะไรไม่รู้ดูทั่วๆไปอะแล้วแบบเหมือนกระแสเงียบมากเลยทุกคนเพราะว่าเพื่อนอะก็ไปซื้อสาขาแถวแถวบางแคอะก็คือ ก็คือ ตอนแรกคนไม่ค่อยมา แต่ว่า พอใกล้ๆเปิดอ่ะ ใกล้ๆเปิด7 โมงอะค่ะ คนมาเป็น <coughs> 10 คนเลยทุกคน แต่เกิดเหตุการณ์ แจกคิวไป 12 คิวนะ ของเพื่อนนะสาขาเพื่อนแถวบางแคนะ แจกคิวไป 12 คิว แต่แก้วมีแค่สีละ2ใบ ก็เท่ากับว่าได้แค่2คู่ ได้แค่2คนใช่ปะก็ไม่รู้ว่าทำไมแจกคิวไปต้อง 12 คิว สงสารคนที่ตั้งแต่คิวที่3เป็นต้นไปมากเลยนะคะ ก็งงเหมือนกันว่า เออทำไมเขาแจกคิวแบบนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยเขาจะแจกคิวแบบ ถามอะว่าเราจะเอาคิวเอาอะไรบ้าง เขาก็จะแจกตามนั้นที่ได้จริงๆนะคะ นั่นแหละวันนี้นะคะ ก็ถือว่าจบไปแล้วนะกับการพาทุกคนไปชมบรรยากาศการนั่งรอนะคะ ซื้อแก้วหนาม Starbucks นะคะ นี่เลย คุ้มค่าการรอคอยไหมอะ ตอนแรกเนี่ย ถ้าไม่คิดว่าจะไปถ่ายคลิปนะ ตอนแรกก็กะว่าจะเพลียวนะขี้เกียจไปรอนะ แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วก็แพ้อรรถรสการไปนั่งรอนะคะ ก็นี่แหละ ใคร อยากเสพอรรถรสในการไปนั่งรอก็ไปได้ แต่ถ้าใครแบบคิดว่า เสียเวลาเสียเวลานอน ก็ใช้อำนาจเงิน ใช้เงินแก้ปัญหาได้หมดนะคะ ณตอนนี้นะคะ บอกราคา resale หน่อย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ7 โมงกว่าๆเกือบเกือบ8 โมงนะ ที่มาถึงบ้านเนี่ย เพราะว่าเสร็จแล้วเปิด6 โมงครึ่งเสร็จแล้วไปแวบกินข้าวมา ใบนี้นะคะ ราคา resale ที่เขาลงขายในกลุ่มนะ อยู่ที่ 1,150 บาทนะตอนนี้นะ ส่วนใบนี้นะคะอยู่ที่ 1,250 บาทนะคะ ตอนนี้ยังเจอประมาณนี้อยู่นะ ไม่แน่ใจว่าหลับตื่นมาแล้วราคาจะขึ้นไปมากกว่านี้ไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวไว้ ตื่นมาแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวนะ ของไทยแล้วก็ของอเมริกาเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนะคะ ถ้าเกิดใคร มีอะไรแบบแนะนำจะให้ปรับปรุงหรืออยากจะรู้เรื่องไหนนะคะ ก็ สามารถบอกได้เลยนะคะ เกี่ยวกับแก้ว Starbucks นะคะ ถ้ารู้เราก็จะมาเล่าให้ฟัง แต่ถ้าไม่รู้ก็จะพยายามไปเสาะหามานะทุกคน บ๊ายบาย